สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวให้กับวิศวกรได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อันดับแรกนะครับ อยากจะเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่เราเรียกว่าความถี่ธรรมชาตินะครับ โดยปกติแล้วนะครับระบบโครงสร้างหนึ่งๆอาจจะไม่ใช่โครงสร้างก็ได้ อาจจะเป็นสายกีตาร์ก็ได้ อาจจะเป็นสายไวโอลินก็ได้นะครับ มันก็จะมีสมบัติทางพลศาสตร์ เราเรียกแบบนั้น Dynamic Property 11 นะครับ สายกีตาร์เส้นหนึ่งถ้าท่านนึกภาพนะครับ ว่ามันมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดหนึ่ง มีความตึงระดับหนึ่ง มันก็จะมีความถี่ในการสั่น สมมุติเราดีดนิ้วเข้าไปปั๊บนะครับ มันจะสั่นด้วยความถี่ที่มีลักษณะเฉพาะตัวนะครับ สายที่ตึงเท่ากันแต่เส้นผ่าศูนย์กลางไม่เท่ากัน ก็จะมีความถี่ที่ไม่เท่ากับเส้นตะกี้นี้ สายตะกี้นี้ถ้าขันให้ตึงมากยิ่งขึ้น มันก็จะมีความถี่ นึกภาพความถี่คืออะไร คือการที่มันสั่นจากซ้ายไปขวาแล้วกลับมาซ้ายนะครับ กลับไปกลับมาเรื่อยๆ ใน 1 วินาทีมันสั่นได้กี่รอบ อันนี้เราเรียกว่าความถี่นะครับ ทีนี้ตัวอาคารมันก็มีลักษณะเฉพาะตัวในเชิง Dynamic Property ที่ว่านี้เช่นเดียวกันนะครับ นึกภาพตัวอาคารหลังหนึ่ง มีบ้านหลังหนึ่ง เกิดมีการเอาเชือกไปดึงที่ชายคาของหลังคา แล้วก็เอารถไถนะครับ ดึงบ้านหลังนี้นะครับ ด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราดึงมันไปแล้วพอเวลาเราดึงไปจนตึงระดับหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ปล่อยให้มันเคลื่อนที่อิสระตามธรรมชาตินะครับ ดึงตัวนี้มันก็จะเกิดการสั่นโยกไปทางซ้ายทางขวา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  ลักษณะเช่นนี้นะครับ มันก็จะสั่นกลับซ้ายกลับขวาด้วยความถี่ที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวของตัวมัน อยากให้ท่านลองนึกนะครับ บ้านหลังนี้ถ้ามีความสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ ลองจินตนาการเอาเองจำนวนรอบนะครับจำนวนรอบในการสั่นนะครับ ใน 1 วินาทีมันจะมากขึ้นหรือน้อยลง ตอบให้ตอนนี้เลยก็ได้นะครับ ว่าจำนวนรอบมันจะลดน้อยลงเมื่อความสูงอาคารมากยิ่งขึ้น อาคารเตี้ยๆมันก็จะสั่นด้วยความถี่ที่สูงมากกว่าอาคารสูง ในส่วนกลับของความถี่ธรรมชาติ เราเรียกว่าคาบการสั่นธรรมชาตินะครับ หน่วยมันจะกลับกัน มันจะสะท้อนว่าใน 1 รอบเนี่ยการสั่น 1 รอบใช้เวลากี่วินาที แน่นอนว่าอาคารสูงๆจากจุดหยุดนิ่งไปทางขวา แล้วกลับมาซ้าย แล้วกลับมาที่จุดเดิม จะใช้เวลาที่ยาวนานกว่าอาคารเตี้ยๆ นี่คือลักษณะของความถี่ธรรมชาตินะครับ พฤติกรรมนี้นะครับสามารถนำไปประยุกต์กับการทดสอบสะพานในรูปแบบต่างๆ ที่เราเรียกว่า Dynamic Load Test ได้ อันนี้ไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ หลักการนะครับในเชิงวิศวกรรมอยากให้ลองพิจารณาลูกตุ้มลูกหนึ่งนะครับแล้วก็มีน้ำหนักอยู่ด้านบนมีความ ยาวของเสาที่ยึดลูกตุ้มนี้เท่ากับ h เมื่อมันเกิดการกระชากของพื้นดินที่เราเรียกว่าเกิด ground motion เมื่อเกิด ground motion จากจุดหยุดนิ่งแล้วขยับเคลื่อนที่ไปนะครับมันย่อมเกิดความเร่งขึ้นนะครับเรียกว่า ground acceleration ground acceleration นะครับเมื่อมันเกิดการเคลื่อนที่ไปเสร็จเรียบร้อยมวลตัวนี้มันไม่พยายามไปตามพื้นดินแต่มันพยายามอยู่กับที่นะครับเพราะว่ามันมีความเฉื่อยมันมี inertia นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือหน้าตาของการเสียรูปมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับมีแรงมารั้งเอาไว้แล้วพอมันไปถึงจุดจุดหนึ่งมันก็เสมือนหนึ่งจะมีแรงดึงกลับมานะครับแรงที่ดึงกลับมามันก็จะเกิดการเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ของลูกตุ้มลูกนี้นะครับลูกตุ้มลูกนี้มีน้ำหนักนะครับ W มี mass เท่ากับ W ส่วน G นะครับตามกฎของนิวตัน F เท่ากับ ma mass W ส่วน G คูณกับความเร่งเท่ากับแรงนะครับและก็ในมุมกลับกันนะครับจะเรียกมุมกลับกันก็ไม่เชิงต้องเรียกว่าความสัมพันธ์อีกทฤษฎีหนึ่งนะครับคือทฤษฎีของ stiffness ทฤษฎีของ stiffness ก็คล้ายๆกับ cantilever beam cantilever column แล้วมีแรงกระทำในทิศทาง transverse direction แรงตัวนี้ก็จะย่อมส่งผลให้เกิด displacement ขึ้นหรือว่า deflection ขึ้นนะครับถ้าเราจำกันได้ deflection เท่ากับ P L กำลัง3ส่วน 3 EI และเราก็บอกว่า 3 EI ส่วน L กำลัง3คือค่า stiffness ดังนั้นเราจะมีความสัมพันธ์ระหว่างกฎของนิวตันและกฎของ stiffness ที่เราอาจจะเรียกว่า Hooke's law ในเชิงของ spring คือ F เท่ากับ kx ได้นะครับแต่ว่าการเคลื่อนที่ของ mass พวกนี้มันมีลักษณะเป็นวงรอบเราเรียกว่า harmonic motion คำว่าเป็นวงรอบหมายความว่าจากจุดซ้ายจากหยุดนิ่งไปซ้ายไปขวาแล้วกลับมาที่เดิมเราเรียก1รอบนะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่เป็นวงรอบถ้าพิจารณานะครับมันก็จะมองภาพได้ว่ามันคือ360องศานั่นเองเราก็สามารถหาความสัมพันธ์ระหว่าง การเคลื่อนที่ระหว่างความเร็วและความเร่งในลักษณะการเคลื่อนที่เป็นวงรอบได้นะครับ จาก ความสัมพันธ์ที่ได้นะครับเราก็พบว่า เราจะได้ค่าความถี่ธรรมชาติจาก 2 สมการก็คือสมการตามกฎของนิวตันและสมการตามกฎของ Hooke's Law นะครับได้ว่าความถี่ธรรมชาติในหน่วยเรเดียนต่อวินาทีมีค่าเท่ากับ square root stiffness หรือความสามารถในการต้านทานการเสียรูปต่อ mass ของตัวอาคารนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดเราเปลี่ยนจาก หน่วยเรเดียนต่อวินาทีกลายเป็นรอบต่อวินาทีเราทราบดีครับ 1 รอบเท่ากับ2พายเรเดียน เพราะฉะนั้น ค่าความถี่ธรรมชาติในหน่วยรอบต่อวินาทีก็มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2พาย square root k ส่วน m สะท้อนอะไรครับ สะท้อนว่าถ้า stiffness เยอะค่าความถี่ก็เยอะนะครับ ถ้า mass เยอะความถี่ก็ลดลง ลองนึกภาพนะครับสายกีตาร์นะครับ ถ้าเกิดเราขันเราเพิ่มความตึงให้กับมันมากเท่าไหร่ ความถี่ในการสั่นมันจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น สูงยิ่งขึ้น อันนี้เป็นสมบัติประจำตัวของตัวมันเองนะครับ แล้วก็ เมื่อมันเกิดการสั่นอย่างอิสระที่เราเรียกว่า free vibration มันหยุดเองได้ไหม ถ้าไม่มีการสลายพลังงานเลยมันหยุดไม่ได้ แต่ถ้าเรามีตัวที่เราเรียกว่า damper มันก็จะค่อยๆทยอย ลดความรุนแรงลง ลด magnitude ลงนะครับ เรื่อยๆ จนหยุดสั่นไปในที่สุด ครับเมื่อเราเข้าใจ ในประเด็นของความถี่ธรรมชาตินะครับ ทีนี้อยากให้ ย้อนกลับมานิดนึง เราพยายามจะบอกประเด็นสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าความรุนแรงของการสั่นไหวของตัวอาคารเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ 2 ปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกก็คือระดับความรุนแรงที่เราเรียกว่า magnitude บางคนอาจจะใช้ คำหรือว่าหน่วยโบราณที่เรียกว่า Richter นะครับ แต่ว่า ในหลักวิทยาศาสตร์จริงๆ ใช้คำว่า magnitude น่าจะดีกว่านะครับ magnitude เยอะความรุนแรงต่อตัวอาคารก็ยิ่งเยอะ แต่ magnitude ไม่ใช่ปัจจัยเดียว อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของความถี่นะครับ ความถี่คือการสั่นซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ถ้าเกิดความถี่ของตัวอาคารขณะเกิดแผ่นดินไหว มันไปตรงกับความถี่ที่เป็นความถี่ธรรมชาติของตัวอาคาร มันจะเกิดพฤติกรรมหนึ่งที่เรียกว่า resonance หรือว่าเกิดการสั่นพ้อง หรือว่าเกิดการกำทอน สิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าเอาภาษาง่ายๆ คือมันจะขยายความรุนแรงนะครับ จากความรุนแรงระดับที่ 10 หน่วย มันอาจจะกลายเป็น100หน่วยก็เป็นไปได้ ถ้าความถี่มันตรงกัน ทีนี้เราจะวัดยังไง เพราะว่าตัวอาคารเราไม่สามารถวัดความถี่ได้ แต่สิ่งที่เราวัดได้คือความถี่ของการสั่นจากพื้นดินนะครับ การสั่นจากพื้นดินที่เราเรียกว่า ground motion เราวัด ground acceleration ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า seismograph นะครับ seismograph ที่วัดออกมานะครับ แกน x ก็จะเป็นแกนของระยะเวลา มันก็จะวัด มันก็หมุนไปเรื่อยๆ เวลามันก็ไหลไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะดูว่าความเร่งของพื้นดินมีค่าเท่าไหร่ สิ่ง ที่วัดได้เนี่ยเราเรียกว่า wave นะครับ เป็น wave ชุดหนึ่งหนึ่ง เครื่องมือมันจะปล่อย run ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว เราก็จะได้ wave ชุดที่มันรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ เมื่อเราเอา wave ตัวนี้มากระทำกับตัวอาคาร เราก็จะได้ผลตอบสนองที่เกิดขึ้นกับตัวอาคาร แต่ว่าการทำในรูปแบบนี้เราไม่ได้ทำบนตัวอย่างจริง เราเอา wave ที่วัดได้จากกรมอุตุไปทำบนแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์นะครับ เรามาพิจารณาในประเด็นการทำแบบจำลองบนคอมพิวเตอร์กันนะครับ สมมุติว่าไอ้ลูกกลมๆลูกนี้นะครับ ด้วย mass ค่าหนึ่ง เราทำให้มันยาวระดับหนึ่งนะครับ เมื่อมันยาวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ คาบการสั่นธรรมชาติมันก็สั้น ความถี่มันก็สูง เมื่อเราทำให้มันยาวขึ้น คาบการสั่นมันก็ยาวขึ้น ความถี่มันก็ต่ำลง แล้วก็ไปเรื่อยๆ เราเอาชุด wave ที่วัดได้จากกรมอุตุนะครับ ไปทำการเช็คบน simulation บนคอมพิวเตอร์โมเดล เราก็สามารถที่จะหาผลตอบสนองออกมาได้ตามระยะเวลานะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ปรากฏใน wave นะครับ ทางแกน x ของตัว wave นะครับ สิ่งที่เราได้เราก็จะได้ว่า ด้วย wave ที่เราเก็บมาได้จากพื้นที่จริง มันจะเกิดผลตอบสนองที่เยอะที่สุดที่เราเรียกว่า peak ที่มีค่าเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น peak displacement นะครับ หรือว่าการเสียรูปการเคลื่อนที่ของตุ้มตัวนี้นะครับ อาจจะบอกได้ว่า 2.67 นิ้ว ตุ้มตัวนี้เมื่อมันขามันยาวขึ้น มันก็กลายเป็น 5.97 นิ้ว ตุ้มตัวนี้เมื่อยาวเข้าไปอีก มันก็กลายเป็น 7.47 นิ้วนะครับ หลังจากนั้นเราได้ข้อมูลของหลาย ๆ ตุ้มไม่ใช่แค่ 3 ตุ้มนะครับ อาจจะเยอะกว่านั้นนะครับ เราก็เอามาพลอตนะครับในแนวนอนนะครับ เป็นค่าของคาบการสั่นธรรมชาติในแนวนอน แล้วก็แกนตั้งเป็น displacement เราก็จะสามารถพลอตความสัมพันธ์ระหว่าง displacement กับลักษณะของคาบการสั่นธรรมชาติ ซึ่งสะท้อนอะไรครับ ซึ่งสะท้อนระบบโครงสร้างหลาย ๆ ระบบนะครับ ดูอันนี้ให้ดีนะครับ อันนี้คือระบบโครงสร้างเตี้ยๆ ระบบโครงสร้างที่สูงขึ้นมาปานกลาง ระบบโครงสร้างสูงมากๆนะครับ เราก็จะได้ความสัมพันธ์เป็นลักษณะของ เป็นสเปกตรัม สเปกตรัมหมายความว่ามันมาจากหลายอาคาร มันมาจากหลายโครงสร้างนะครับ และเมื่อเราได้ displacement เราก็แปลง displacement ออกมาให้กลายไปเป็นความเร็วและความเร่งได้จากความสัมพันธ์ของ harmonic motion นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้กราฟที่เป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับคาบการสั่นธรรมชาติ หรือลักษณะตัวอาคารรูปแบบต่างๆ ความสูงรูปแบบต่างๆ ความสูงไม่เท่ากันนะครับ เตี้ยๆไปจนสูงมากๆ เตี้ยๆไปจนสูงมากๆ ที่เป็นแกนตั้งเป็นความเร่งด้วย เราก็เลยเรียกมันว่า pseudo response velocity pseudo แปลไม่ใช่ของจริงนะครับ เราสร้างมันขึ้นมาจากหลักการทางทฤษฎี response แปลว่าผลตอบสนอง อันนี้คือความเร็ว อันนี้คือความเร่ง และก็เป็นสเปกตรัม คือมี หลายๆอาคารหลายๆความสูงอาคารมาพิจารณาร่วมกัน สไลด์นี้อยากแสดงให้เห็นนะครับเป็น demonstration ที่ดีมากๆนะครับคือเสมือนหนึ่งนะครับมีอาคารอยู่3ระดับความสูงนะครับ ด้วยระดับความสูงเนี่ยแท่งนี้มีขนาดเท่ากันแต่ขาไม่เท่ากันดังนั้นแปลว่า stiffness หรือความสามารถในการต้านทานการเสียรูปในทางแนวนอนนะครับไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็จะ stiffness น้อยคือใช้แรงน้อยผลักออกไปแล้วมันจะเสียรูปออกทางข้างเยอะนะครับแต่ mass ที่เท่ากันก็ส่งผลให้ stiffness น้อยนะครับความถี่ธรรมชาติก็จะต่ำคาบการสั่นธรรมชาติก็จะสูงนะครับด้านล่างเป็น shake table นะครับก็คือมีการขยับเคลื่อนที่ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ demonstration นี้ก็เริ่มจากการเขย่าด้วย shake table ต่ำๆก่อนจะเห็นว่าที่ความถี่ธรรมชาติต่ำๆประมาณ4 เฮิรตซ์มันไปพ้องกับ ความถี่ธรรมชาติของตัวอาคารความถี่ของพื้นดินนะครับส่งผลให้ตัวโครงสร้างตัวนี้มันสั่น4 เฮิรตซ์แล้วมันไปพ้องกับความถี่ธรรมชาติของตัวมันมันก็เลยจะขยายความรุนแรงออกไปได้เยอะและหลังจากนั้นนะครับมีการเพิ่มความถี่ของการสั่นของพื้นดินให้มากขึ้นก็ส่งผลทำให้ตัวอาคารเกิดการสั่นมากขึ้นและเมื่อตัวอาคารที่เป็นอาคารสูงปานกลางนึกภาพอาคารประมาณสัก10ชั้นละกันอันนี้นึกภาพอาคารสูงประมาณสัก20ชั้นอันนี้เป็นอาคารสูงประมาณสัก5ชั้น4ชั้นเมื่อเป็นอาคารระดับสูง10ชั้นสูงปานกลาง stiffness อยู่ประมาณปานกลาง mass เท่าเดิมมันก็จะเกิดการขยายความรุนแรงขึ้นเมื่อความถี่มีค่าในระดับหนึ่งที่มันไปพ้องทำให้ตัวอาคารมันสั่นพ้องกับความถี่ธรรมชาติของตัวมันเองนะครับและถ้า shake table มีการสั่นด้วยความถี่ที่สูงมากๆสูงมากๆนะครับซึ่งตัวเตี้ยๆเนี่ย stiffness มันจะสูงมากๆก็จะส่งผลครับทำให้ อาคารเตี้ยๆมันเกิดการขยายความรุนแรงขึ้น และ เมื่อมันเกิดการขยายความรุนแรงขึ้นก็จะส่งผลทำให้ความเสียหายต่อตัวโครงสร้างเพิ่มสูงขึ้นมากตามไปด้วยย้ำนะครับปัจจัยต่อความรุนแรงจากแผ่นดินไหวที่ส่งผลต่อตัวอาคารมาจาก 1 คือ magnitude ที่วัดได้นะครับและ 2 คือลักษณะของคลื่นที่มีความถี่ที่แตกต่างกันที่จะส่งผลทำให้ตัวอาคารเกิดการสั่นแล้วไปพ้องกับความถี่ธรรมชาติของตัวอาคารหรือไม่อย่างไรนะครับหลักการทั้งหมดเนี่ยเป็นหลักการพิจารณาในเชิงแผ่นดินไหวโดยรูปแบบของ ตัวอย่างที่ว่านี้เราเรียกมันว่า SDOF หรือว่า Single Degree of Freedom ก็คือ เพื่อที่ได้วิธีการมานะครับ ก็เราพยายามทำข้อมูลให้มันมาก เพื่อเอามา apply กับตัวอาคารที่แม้ว่าจะมีความซับซ้อน ก็สามารถที่จะประมาณการได้ว่าตัวอาคารจะมีความรุนแรงขึ้นที่ระดับไหนอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้ก็จะกล่าวถึงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวมากล่าวในรายละเอียดเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับปรัชญาการออกแบบอาคารเพื่อต้านทานแผ่นดินไหวในคลิปถัดไป สวัสดีครับ